เป็นยังไงบ้างอะ สองนิ้วอย่างเดียว หมอให้ขยับตอนไหนนะ อีกสามชั่วโมง
สามทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ ก็ไปขาขยับได้นิดนึง
โดนบล็อกหลัง ข้างล่างนี่จะไปหมดเลย
ฮะ
ไม่มีความรู้สึกเลย
ตัดเนื้อ เอ้ยเขาอะไรนะ ส่องกล้องแล้ว แต่ยังไม่รู้กลับบ้านเมื่อไหร่
ยังไม่รู้
นั่นแหละ จะบอกอะไรไหม
เขาพา เขาพาเขาเรียกพาเล็ก
อ่า ขยับไม่ได้ นี่บริการตัดเล็บนอกพื้นที่ คราวที่แล้วตัดผม อันนี้ตัดเล็บ เล็บยาวมาก
ที่รอบละพัน
ฮะ
คลิปด้วยกันพันหนึ่ง
เก็บเทรี่เนาะ นี่เล็บมือ
นะ
ยาวมาก ตัดเลยป่ะ เล็บมืออะ
ตัดดิ
ตัดเลยนะ อ่า เดี๋ยวให้เขาตัดให้สูงมองไม่เห็น
ก็แว่นก็อยู่บนหัวไง
หนูตัดเข้าเนื้อนะพี่ปุ้ม
มองไม่เห็น อย่าไปไว้ใจพี่แก้ว